ดีนะทุกคน วันนี้จะมาอัปเดตผู้เฮเบนกันนะฮะ เป็นไงเป็นไง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ งั้นเราไป สู้กันเลยเด้อ อัปเดตกันนะฮะทุกคนไปกันเลย ไปจีจี ถ้าเราสายรถมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะทุกคน ไปกันเลย ไปกันเลยทุกคนแล้ว ไปกันเลยเดี๋ยวทุกคนนะไปเลยกันเลยเด้อไปเลิศไปเลิศเลยนะฮะทุกคน ไปกันเลยที ไปกันโลดเลยทุกคนไปกันโลดไปกันโลดเลยนะทุกคนไปกันโลด เป็นก็ดีสันบ่ใจนะจ้าเป็นก็เนื้อเนาะจ้า มีบิธีจอดรถบอกมีที่จอดรถก็จอดเข้าไปเลยนะจ้า นี่จอดรถว่างๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะจ้า เฮ้อ อันนี้เป็นวิวหน้าบ้านนะทุกคนมาดูหน้าบ้านกันก่อนนะทุกคน มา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 ลาเทียนะอันนี้เป็นดังบ้านนะทุกคนก็เป็นปกติก็มีที่โต๊ะนั่งเล่นนะทุกคนปะ ปะเกิดก็จะไปข้างในกันเลยนะทุกคนนะ นี่มันก็จะรุงรังมันก็จะงงนึงเลยทุกคนว่าดังอ้อยมันอยู่ไหนเนี่ยทุกคน แล้วมันก็จะเป็นไอ้ย่างก็บอกโหแหละทุกคนเนาะนะโอเคเราจะมาใส่ชุดกันก่อนนะทุกคน อ่ามาใส่ชุดอันนี้ก่อนนะทุกคน มาทุกคนอันนี้อะไรอ่ะมัน อะไรไม่รู้นะทุกคน คนนะทุกคนมามากันนะทุกคนนะอันนี้เป็นห้องอะไรอ่ะอันนี้เป็นห้องกินข้าวนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นดูทีวีกันเล่นเล่นนะทุกคน ไปไปขึ้นชั้นบนกันนะทุกคน อ่ะห้องที่หนึ่งก่อนนะทุกคน เป็นห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสือนะทุกคน ไอ้ไม่ห้องนอนของผู้ชาย ไอ้ไม่ห้องนอนของผู้ชายนะทุกคนนะ อันนี้เป็นห้องกับพุทห้องนอนผู้ชายมันจะใหญ่นิดหน่อยไงทุกคน และอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะทุกคนไปกันต่อห้องที่สามนะทุกคน ห้องที่สามมันจะเป็นอย่างไรกันทุกคน ไปไปไปทุกคน ห้องทำงานกับห้องทำงานทุกคน อ่ะจบแล้วทุกคนไป ไปดูชั้นบนกันนะทุกคนอันนี้เกิดเป็นห้องนั่งเล่น เหมือนพุทธานะทุกคน โน่มันพุทธ อันนี้ทุกคนไป นะ มันก็จะมีแค่นี้นะทุกคน บ้านหลังนี้มันจะมีแค่นี้นะทุกคน อ่า อ่าอ่าอ่า มันจะมีบ้านต่อไปเลยทุกคน บ้านต่อไปมันก็จะเป็น อันนี้เลยทุกคนสีชมพูเลยนะทุกคน ไปกันต่อเลยทุกคน อันนี้มันจะเป็นอันนี้แบบนี้แหละทุกคน อ่าอันนี้เป็นห้องอะไร อันนี้เป็นห้องแต่งชุดนะทุกคน ห้องแต่งชุดนะทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะทุกคนไปแต่งตัวกันเลย ไปกันโลดไอ้ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะทุกคนห้องดูทีวีนะทุกคน และอัน และอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะทุกคนห้องน้ำปกติเลยอันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวเสื้อผ้านะทุกคน อันนี้เป็นห้องห้องกินข้าวนะทุกคนอันนี้ก็เป็นห้อง ห้องนั่งเล่นที่ดูฮาวีดีบันบ้าเบอร์กี้นะทุกคนไปกันต่อโลด อันนี้มันจะเป็นห้องนอนแบบแคบๆไอห้องนอนแบบแคบๆเป็นชิ้นเครื่องแต่งเนื้อ อันนี้ห้องทำงานนะทุกคนขึ้นไปชั้นบนกันนะทุกคน ไปโลด อันนี้ห้องนั่งเล่นเหมือนกันนะทุกคนนะทุกคน โอเคนะทุกคนมันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนอี เจ๊เกอก็มาเหมือนกันนะทุกคนมันเป็นอะไรก็มารู้นะทุกคนนะ โอเคนะทุกคนมันมีเป็นประมาณนี้นะทุกคน <coughs> มันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนบ๊ายบายนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวจบคลิปนี้นะทุกคน เราก็จะไป เล่นอัดคลิปเล่นเกมอื่นกับ เอฟ เอฟ ซี กันนะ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 ทุกคนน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  ขอบคุณนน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 อีอีขอบคุณคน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 ที่กลับมาสนุกสนุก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  กันด้วยนะนั่นนั่นนั่นนะทุกคนนะบ๊ายบายดับบุยบุย ตดตา โอเคบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายจูจูราเด อิเจบานาดี บายเจ๊บุยเจ๊บิวจะไทยกับขอบคุณที่คุณคนมาดูกันด้วยนะทุกคน บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย